โย่สวัสดีทุกท่าน เอามาเปิดไฟดิ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ พัทธิดา อุตมะ
อุตมะ
Channel ซึ่งเราไม่มี CH CH ตามหลัง วันนี้เราจะมาสวิตลูกเพจ
service นะคะ
เราจะมาสวิตลูกเพจ
เดี๋ยวจะถือให้
โดยการกิน ดอยคำ
รสอะไรก็ได้
ซึ่ง
แต่เลือกลิ้นจี่มา
เดี๋ยวนะโฟกัส ซึ่งมีการแอบกินไปแล้ว ลองชิมสักนิด นิดเดียว เอาละ
รสชาติใช้ได้นะคะ
มันคือดอยคำแบบ ลูกเพจขอมาแค่คนเดียวอ๊อน
เธอ
น้องสาวเจ้าเก่าก็มานั่งด้วย
นะคะ โอเค
อ่ะดอยคำมีคนสวิตมาแค่คนเดียว เราก็จะกิน
ใคร service บอกด้วยนะ
ลืมอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปโพสทีเดียว โอ้โห นากา นากา
โอเค กินเริ่มกินเลยนะคะ
เอาล่ะเราจะกิน
หมูเยี่ยมเยี่ยมไว้
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอาขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้ตัว
เอาล่ะ
กินเลยกินเลย
กินละ
แม่บอกว่าอาบน้ำไง
อือหือ
โอ๊ย
ลุกขึ้นเลย
เฮ้ยขอลองชิมหน่อยดิ
อยากกินเหรอ
ลองชิมหน่อย เฮ้ยอย่าให้เห็นหน้าดิ
โอเคอ่ะ
เอาอะไรคุมก็ได้อะ
อันนี้แก้
เอามุกจะให้เห็นหน้าน้องก็ได้แต่ว่า
ซื้อมาแก้ ดูมันกิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอากระเป๋า แล้วนะ กินแบบ
โคตรอนาถ
ซึ่งต้องกินให้หมดด้วย
คือแบบรสชาติแบบเอาเฮือกเลยอ่ะ
กินให้ตาม
ผสมอะไรขึ้นมากเนี่ย
ฮะ
<coughs> มันผสมอะไรกันบ้างอ่ะ เดี๋ยว ขอดูฉลาก
มีไขมัน 0% คอเลสเตอรอล 0% โปรตีน 1 กิโล คาร์บอน 8%
โอ้นี่ลุกขึ้นเลยค่ะ
ใยอาหาร 0 โซเดียม 1
หากว่าเรารู้สึกว่าอันนั้นไม่อร่อยแล้วก็กินอันนี้แทนนะคะ
เอากินต่อ
กินให้หมดเลย
เอ้ย
service ก็ service นะเขาอุตส่าห์ service มานูต้องกินให้หมดในขวดเดียวแล้วกินเร็วๆด้วย อึกเร็วๆเลย แล้วก็ตอนนี้น้องกำลังเล่นตารางต่อไป
รู้สึกมันจะดีต่อสุขภาพใช่ไหม
ใช่
100% จากธรรมชาติร้อยจริงๆ
อร่อยมาก
แบบนะ
ร้อยป่ะ
คือนี่เพิ่งกินครั้งแรกตอนแรกว่าจะซื้อ รส
รสมะเขือเทศ
แต่ตัดสินใจใหม่ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล
ขอกินหน่อย
มีงี้ด้วย
เอามุกเคลียร์เสร็จแล้วกินเร็วกินเร็ว เร็ว
ตอนนี้ตาแอดกำลังมองไปที่กล้อง
อีกเยอะก็ไหมก็ไม่รู้อ่ะอีกเยอะไหมอ่ะ
ตาแอดกำลัง
อีกเยอะปะ
เหลืออีกนิดนึงประมาณนี้ได้
บ้านเธอสิ ประมาณนี้
เนี่ยโอเค กินต่อไป
เฮ้ยอย่าให้เห็นนะสิ ระวังเห็นนะ เฮ้ยทำไมหมดเร็วอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากแม่ อร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อย
มันไม่เกี่ยว
อร่อยมาก
อร่อยมากโดยขับมาเป็นน้ำผลไม้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อมะเขือเทศ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อรสมะเขือเทศเอ้ยยังไม่หมด
หมดแล้วแต่ฉัน คือโดยขับเป็นน้ำผลไม้
มุกไทย
เขาเป็นอะไรอ่ะ
มุกไทย
มันจะกินขวดที่หมดแล้วไอ้กล่อง
อ่ะ เอาไปทิ้งด้วย
มันคือแบบนะ
เดี๋ยว
มันคือน้ำผลไม้ในตำนานขอ
ดอย
แบบนะเฮ้ย มันไม่โฟกัสเลย
มันก็ไม่โฟกัสนะสิมันโฟกัสสุดตัวแล้วก็มีแสงไงมันก็จะไม่โฟกัสเข้าใจปะเข้าใจไหมไม่เคยเล่นโทรศัพท์หรือไง โง่จริง เฮ้ย
คือโดยขับเป็นน้ำผลไม้ระดับตำนาน ไหนจะบ้าตาย โอ้ย
ขอกินครึ่งนึงนะ โอ๊ย ใครตดใครตดดังจัง
ใครวะ ช่างเถอะช่างเถอะ ถือว่าเหตุการณ์มันไม่ แบบนะ แอดมีข่าวดีจะบอกว่า
โอ๊ย
น้องสาว แอดมีข่าวดีจะบอกว่า นี่มันตังค์ทั้งหมดของผมนะ แอดข่าวดีจะบอกว่าไม่ จะได้บอกแล้วเนี่ย แอดมีข่าวดีจะบอกว่าแอดสอบติดแล้ว ไปรายงานตัวพรุ่งนี้ ซึ่งไอ้นี่ แอปรายงานตัวพรุ่งนี้ซึ่งโรงเรียน มีแต่ คลิปนี้มีคำหยาบคายเด็กไม่ควรรับชม
โทษ
ขอแป๊บนึงนะ เอาล่ะคลิปนี้มี คำหยาบคายไม่เหมาะกับเด็ก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมาะกับเด็กนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ควรใช้จักรยานในการรับชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ คิดได้ไงวะ
เอาละ ก็ แอดควรที่จะตัดจบเลยไหมเนี่ย ตอนนี้สายตาแอดกำลังมองไปที่กล้อง
กินซะ
นั่นมันคนที่อยู่ในห้องน้ำมันมาอะไรอยู่ตรงอะไรตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ครับแชร์เขาก็กำลังแชทกันต่อไปนะ แชทได้11แล้วนะครับ หมดแล้ว
ของฉันคุณขโมยไปทำไมเลวมาก
ดู
เฮ้ยขโมยตังค์ฉันทำไมโอ๊ยตังค์ฉันนะ
แอดจะบ้าตาย หนอ ดูมันทำ อยากตายไหม
ไม่
ตัดปั๊บ
อยากตาย
อ่ะเราควรที่จะมาเล่นอะไร
ฉันไม่อยากตายไป จากโลกนี้
เราควรที่จะเล่นอะไรฮา เราไหม
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อะไรทุกคนเห็นกันแล้วนะคะ เอ้ยลืมไป จะเข้าแป๊บนะ เอาละขอจบ part เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีค่ะแล้วอย่าลืมกด ไลค์กด
ไลค์กด subscribe
subscribe และกดแชร์นะคะกดตัวปุ่มสีแดงข้างล่างนี้เลยนะข้างล่างใต้คลิปเลยนะด่วนค่ะแอปไปละ
เพื่อติดตาม เพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมกันนะคะ
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย